Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผม พอบ่าย3:30ปุ๊บผมก็มาอัพ patch ใหม่เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้มันมีศูนย์วิจัยเปิดขึ้นมาใหม่ ผมจะพาไปดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ก็เขาให้ครับรายเปิดศูนย์วิจัยอ่ะผมไปเปิดดูครับ มันมาตรงในห้องทดลองนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าไงโปรดเลือกนักรบสาว คุณสมบัติอะไรเนี่ย สาวล่าง ผมดูครับเลือกใครได้บ้างครับ ก็คือเราจะเลือกเฉพาะคนที่ปลุกแล้วได้เท่านั้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็คนที่ยังไม่ปลุกนะครับ จะไม่สามารถเลือกได้อ้าวล่ะสิแสดงว่ามันจะต้องมีผลกับเฉพาะตัวที่ปลุกแล้วนั่นเองนะจะเอาใครดีล่ะ ผมขอเลือกนี่ละกันครับ แม็กครับผม แล้วเขาบอกว่าไงเนี่ย โปรดเลือกนักรบสาวล้างคุณสมบัติ item โอเค ล้างอัตโนมัติคืออะไรนะครับ ล้างแบบ master ล้างแบบ pro ล้างอะไรครับ ทะลุค่า p m บวก10เอาผมติ๊กคืออะไรเนี่ย Strength In AGI คืออะไรอะครับ เดี๋ยวนะ ติ๊กเลือกล็อกคุณสมบัติ คุณสมบัติจะเพิ่มขึ้นนะ อ๋อ หมายถึงว่าจะให้เลือกได้ว่าจะเอา Strength In หรือ AGI อย่างเงี้ยเหรอ นะครับ แล้วล้างแบบ master คืออะไร อ๋อ ล้างแบบ pro นี่คือ เหลือค่าอวยพร ก็คือใช้เพชรล้าง ล้างแบบ master อะไรเนี่ยเหรอครับ ถ้าล้างนี่ก็จะใช้ คืออะไรอะผมไม่รู้ก็คือเพิ่ม strength ให้มันอย่างเงี้ยเหรอครับ อ่ะ ถ้าผมเอาติ๊กออก อ๋อ โอเค งั้นผมติ๊กหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองล้างดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ล้างปุ๊บก็คือ strength ก็จะบวกไป1ครับ นะ ทีนี้ถ้าล้างใหม่ต้องใช้ถึง 30 ล้านพ่อมึง แต่ถ้าสมมุติว่าไอ้นั่นจะฟรี1ครั้งนะครับอ่าฮะ แล้วไงต่ออ่ะ ทะลุค่า armor จะบวก 10 หลัง strength ถึง 100 ที่ถูกกระตุ้นอะไรแบบนี้เขาก็บอกมานะครับ save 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 คืออะไร save แบบนี้เหรอ แล้วเราก็เลือกล้างใหม่อย่างเงี้ยเหรอ หมายถึงล้างครั้งที่2มันก็จะเพิ่มไปอีกอย่างเงี้ยเหรอ โอเคผมเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือมาเพิ่มคุณสมบัติของ Mac หรือว่าอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมกดเงี้ย1อันเนี่ย ผมก็จะ แล้วถ้าไม่กดมันจะล้างได้เหรอ หลังล้างฟรี1ครั้ง ล้างคือ อันนี้ strength ผมเป็น1แล้วนะ ถ้าผมกดล้างอีกล่ะ อ๋อ มันก็บวก ไปเรื่อยๆครับ มันก็บวกไปเรื่อยๆ อย่างนี้เดี๋ยวผมลองกดล้างแบบมั่วๆแล้วนะ ล้าง อ๋อ มันเปลี่ยนครับ มันเปลี่ยนสถานะ ที่ถ้าเราติ๊กเนี่ย อ๋อคือกดล้างทีนึงแล้วเราก็เลือกครับว่าจะเอาสถานะแบบไหนนั่นเองนะครับอย่างนี้ผม อันไหนที่เราติ๊กก็คือจะเลือกใช่ไหมหรือไงวะ ผมกดล้างใหม่ทีนึง อันนี้ strength เพิ่มนะครับเพิ่ม2แล้วถ้าผมกด save ก็คือจะ save แบบนี้เหรอผมกด save เกิดอะไรขึ้นอ๋อเป็น3เป็น4แบบนี้ครับผมกดล้างใหม่ บวกลบ3เอาผมกดมั่วอย่างนี้แหละครับเอาให้ดูเลยนะครับว่ารีวิวมันเป็นไงปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยผมล้างนี่มันก็จะเปลี่ยนใหม่โอเคครับ คิดว่า แบบนี้เหรออ๋ออันนี้ดีขึ้นครับถ้าผมกดล้างอีกทีนี้ มันจะอ๋ออันนี้กด save ครับมันจะดีขึ้นโอเคก็คือมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เดี๋ยวขอทำความเข้าใจแบบ ควรใช้ค่าอวยพรวันที่2จะ reset นะ เดี๋ยวผมขอทำความเข้าใจกับมันลึกซึ้งอีกนิดแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวแบบละเอียดให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามีการเพิ่มขึ้นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในนักรบสาวก่อนแล้วกัน ว่าหลังจากล้างแล้วมันเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เนี่ยครับเตียวเลี้ยว เดี๋ยวผมจะพาไปดูค่า max ครับ ไหนดูคุณสมบัติสิ อันนี้ไม่นี่นะครับแต่ในตัว Max จะมีค่าเพิ่มนี่ครับล้างคุณสมบัติเพิ่มเข้ามาครับก็คือเพิ่ม AGI Strength อะไรเนี้ยนะครับใช้สำหรับเย็บปากสำหรับคุณเนี่ยเห็นไหมครับมันมีคุณสมบัติเพิ่มมาก็คือทำให้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครมีตังค์เยอะๆตอนหลังนี่ก็โอเคแล้วแหละนะครับผมว่าเป็นอะไรที่น่าจะอัพได้ work มากๆเลยนะครับโอเคครับผมเอาล่ะก็คือมาอัพอุปกรณ์สำหรับเป็นตัวแรกของมันนั่นเองอันนี้มีเมลอะไรมาให้ผู้ประกาศ GM ส่งอะไรมาให้ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับทีนี้ศูนย์วิจัยเวทมนต์จบไปครับแล้วก็ผมจะพาไปดูครับก็คือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เนี่ยดูซิมีอะไรบ้าง ไม่มีเขาบอกว่ามี skin ของเตียวเซีย เดี๋ยวผมพาไปดูในนี้ดีกว่าน่าจะอยู่ในนี้นะครับพรุ่งนี้คงจะมาครับแล้วก็สามารถปลุกจูล่งได้แล้วนะทีนี้ผมจะพาไปดูว่ามันปลุกจูล่งได้หรือยังนะครับน่าจะได้แล้วนะไหนจูล่งผมอยู่ไหน นะครับก็จะเป็นนักรบอีกตัวหนึ่งที่ผมกำลังจะทำคลิปปลุกละกันนะครับก็เอาให้ดูแล้วกันนะครับ ไหนละจูล่งฉัน โอเคเจอแล้วแน่ ดูซิว่าปลุกได้หรือยังครับ โอเคเห็นไหมครับก็คือปลุกจูล่งได้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปปลุกไปละกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้หรือเปล่าอ๋อยังมี skin อีกนะครับก็คือ skin ของ เตียวเซียวเตียวเซียนเชียวเพื่อเจอที่ทุกคนรอคอยนะครับเตียวเซียน ไหนดูซิ skin ขึ้นหรือยัง โอเคมาแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือเร็วๆนี้ก็คงจะได้ซื้อกันนะครับน่าจะ 1,500 หรืออาจจะเป็นกิจกรรมสุ่มอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.